ข้าจะบอกเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จุดที่พวกท่านแต่ละคนจะต้องไปคือ <laughs> ง่วงจังเลยเลวี่
ไหวไหมนะเบลฟี่
ก็ไหวแล้วนะ แต่อากาศมันเย็นจัง ตาจะปิดอยู่แล้ว
อย่าเชียวนะนั่น
คุณมิคาเอลก็นะเลือกมาได้สถานที่แบบนี้ จะมีใครก็บุกมาในที่แบบนี้กันล่ะ
อะเบลฟี่ดูนั่นตรงนั้นมีคนด้วยล่ะ นั่นนั่นนั่น
บรรยากาศที่นี่ดูคล้ายกับที่ที่ฉันจากมามากเลยล่ะ คล้ายเสียจนพลอยทำให้นึกถึงคนเก่าๆอย่างห้ามไม่ได้เลยค่ะ คุณทหารแห่ง ซี เอฟ
พี่สาวคนนั้นคือผู้บุกรุกสินะระวังตัวด้วยล่ะ เบลฟี่ฮะ
เป็นคู่หูที่น่ารักจังเลยนะคะ
ยายบ้าห้ามหลับนะ ตื่นเดี๋ยวนี้
อะ
แถมยังไม่ใช่มนุษย์ทั้งคู่ซะด้วยสิ
นั่นใครเนี่ย
แต่จะเป็นอะไรก็ช่างเถอะ ดูเหมือนว่าจะมาช้ากันไปนิดนึงนะคะ
แย่แล้วเบลฟี่ยายนั่นตั้งใจจะระเบิดภูเขาให้หิมะถล่มลงไปในเมืองข้างล่าง ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเมืองได้จมกองหิมะแน่ๆ
เป็นคู่หูตัวน้อยที่ฉลาดจังนะคะ เอาละค่ะ อยากรู้จังว่าคุณทหารจะทำยังไง
ข้าจะต้องรับมือกับอีกสองอย่างพร้อมกัน
มมังกร เบลฟี่ นี่เบลฟี่ห้ามหลับนะ